ดีๆก่อน
ค่ะ ปู่ค่ะนมัสการจ้า
เจริญพร
นมัสการค่ะปู่
ค่ะนำมาหอดมาถึงได้ปู่เนื่องจาก
เจริญพร
FC แฟนช่องเนาะค่ะได้
มา
ฝากอันนี้มาให้เนาะเอ้าไปอนุโมทนานำปู่ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณ FC แฟนช่องเด้อค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุจ้าปู
หน่อยหลายกับน้ำใจ
่
FC เนาะปู่เนาะสาธ
น้ำใจน้ำใจ
ุ ค่ะสาธุสาธุ
พวกหมู่บ้านก็เบิ่งให้อยู่นี่เดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่มาก่อน
พรพารวยเด้อปู่เด้อค่ะ
แม่นเบิ่งให้อยู่หมู่ขึ้นเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะปู่
เบิ่งสาวออกภาพมวลน้ำในเด้อปู่
คนได้ สาวอ้อมันก็เบิ่งให้อยู่
สาธุ
โอ้บัดนี้สิได้ขอเป็นพิเศษได้ปู่ ค่ะ สิได้ขออันเบอร์ไว้ฝาก FC แฟนช่องเป็นพิเศษได้ในสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเนาะปู่เนาะ
เบอร์หนึ่งเมื่อวาน
ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวสิ
จักโทร
ขอเอาหลังไมค์เด้อปู่เด้อเดี๋ยวโทรศัพท์สิใหม่บ่แม่นหยังดอกปู่ ค่ะเป็นจังไดค่ะปู่คะอันลอยล้อลอยลองมานี่มีผู้มาดึงออกจากแพบ่นี่ปู่
บ่
บ่มีผู้มากล้าใกล้ดอกติปู่
เบอร์เก้า เบอร์เก้า FC ทุกคนเด้อเบอร์เก้า
ค่ะ
ที่ลงไปมา ที่ 0837975576ถิ่มใส่กล่องไฟมันขึ้นนี่
ค่ะ
มันมีแจ้งให้ถิ่ม
แม่นบ่ค่ะ
แต่เบอร์ไม่บ่แจกไฟทั้งสิ้น
ค่ะโอ้ค่ะปู่มันมีเรื่องมันบ่ปู่มันก็เลยได้ถิ่ม
ถ้าสิแจกมันสิแจกเบอร์ธนาคารรถ
โอ้ค่ะปู่ โอ้บัดนี้เป็นจังไดก็ปู่ที่ว่า โตเลขลอยมาองค์ลงคืองวดวังหันตำตาคักๆนี่ออก3โตตรงๆนี่เป็นจังไดค่ะปู่
เอ้ามัน บ่ทันได้แน่นอนตัวนั้นน่ะ
บ่แม่นบ่ค่ะปู่ บัดนี้มีตัวแน่นอนไปค่ะปู่
ยังอยู่ในใจ
ยังอยู่ในใจอยู่เนาะปู่เนาะ
เพราะว่า ภาวนาเมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็ มันมีเรื่องมากวนแจมแน่ก็
ค่ะ
มื้อแรกนี่อีก แต่ว่าใน ยูทูบเบอร์ หลายๆช่องอยู่ก็เขาเจ้าก็ขี่ลังมาวันที่23
ค่ะ โอ้นัดกัน 23
นัดกัน 23บ่ค่ะปู่
แมน
อ๋อ
ผู้ใดพลาดแล้วก็แล้วไปผู้ใดบ่พลาดก็มา23
หวยบ่ได้พลาดบ่ได้23ตามต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
23ผู้ลางคนก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ในจิตมาถวายพร้อมผู้ใดยามเช้า
ค่ะ23นี่ตอนเช้าเนาะปู่เนาะ
เอ้าเพิ่นว่าสิมาทันเนี่ยมันเป็นวันพระนำ
โอ้ค่ะ
14 ค่ำ
23นะคะพี่น้องเด้
ยูทูบเบอร์เพิ่นก็ทางนั่งญาติลังเงื่อนก็ถามว่าอยากหยังปู่ว่าก็อยากมันก็อยากอยู่แล้วมันเอ่ยบ่ได้ว่าซั่นดอก
อ <laughs> โอ้วันนี้23พรพระรวยคือสิติดงานแท้เนาะบัดนี้เนาะเฮ็ดจังไดเนาะสิบ่ได้มาโทรส่วนโตบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ถามว่าจุกกลางโคกกลางป่าจังซี่ก็สิถามว่าอยากนั่นอยากนี่โอ้ก็โพดแบบ
<laughs> ค่ะ ปู่นี่ติ
สรรหาเนาะสิว่าอีก
<laughs> ค่ะ
มันก็ปากบ่ได้แล้วแต่โยมจิต แต่งมาใส่จังหันขันมาท่านจังหันยามมื้อเช้าก็ได้สันสวยดอก8 โมงมื้อใดก็ได้ก็ปู่
ค่ะ อันบัดนี้ที่มาที่ไปของสามโตแดงจึงคืองวดที่แล้วจังได๋ค่อยมาลั่นคักลั่นแน่แท้ปู่ที่มาคร่าวๆในบางเทื่อ FC แฟนช่องบางช่องก็ยังบ่ได้ยินประวัติจังซี่นะคะปู่
มันก็ได้อยู่ในนี้ละ
ค่ะ
บ่อธิบายไปยาวตัว
ค่ะ
ซ้ำนี่ก็พอ
ได้อยู่ในสระนี่ล่ะติในหนองน้ำใหญ่นี่ล่ะติปู่
ได้อยู่นี่ละ
ค่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อปู่ว่าได้ขึ้นมาจากนี่ล่ะลอยโองลงขึ้นมาสามโตแดงจึงครึ่งพี่น้องค่ะ ปู่
แต่ว่าเมื่อคืนวันก็ได้ดอกแต่หังบ่ทันมั่นใจหังบ่อุบไว้ผู้ใดมาสอบมาถามก็บ่บอกผู้ใดล่ะเนี่ย
เผยจักตัวก็ได้
โตเดียวก็ได้ปู่ เอาสายแลนก็ได้ สายแลนก็ได้
เออ
สายแลนก็ได้เด้อปู่
ยัง
<laughs> ปู่นี่
ว่า FC บ่ได้ฮักไผแล้วก็บ่สั่งไผ
ค่ะ
เสมอภาคกันเบิดพร้อมกันทีเดียวคือ23บอกก็บอก23บ่บอกก็คือบ่บอก23พร้อมกันเบิด
จ้ะ
เสมอภาค
บ่ได้เรียกที่มักบ่ได้ฮักที่สั่งเด้อ
ค่ะ เสมอภาพเลยเนาะปู่เนาะ
เสมอภาค
โอ้
เฮากับผม ขากาสีประพัดของพระพุทธองค์นำสิไปเรียกฮักผู้นั้นบ่ได้สิไปเรียกสั่งผู้นี้ก็บ่ได้
ค่ะปู่โอ้สาธุ
จ้ะ
ต้องเป็นกลางต้องฮักก็คือฮักเสมอภาคกันบ่แม่นโอ้ยสั่งก็สั่งผู้นั้นฮักฮักบ่แม่นจังซั่นบ่แม่น
ขอบคุณ ค่ะ
บ่แม่นเพศสมณะแล้วกันสิไปเรียกที่มักฮักที่สั่ง
ค่ะ ค่ะปู่
พระกูพระมึงวัดกูวัดมึงโยมกูโยมมึงบ่เอาแบบนั้น
ค่ะ
คือเสมอภาคกัน
ค่ะ เพราะว่าเฮาต้องอยู่ในสายนี่ต้องเสมอภาพเนาะปู่เนาะ
ไปอยู่ไสพี่น้องเบิดบ้าน
ค่ะ
พี่น้องเบิดประเทศไปอยู่ไสก็ได้
บ่ได้เลือกที่มักฮักที่สั่งเนาะปู่เนาะ ให้ว่าเต็มที่ก็คือว่าเสมอภาพทุกๆคนเนาะปู่เนาะ
เสมอภาคกันเบิด
ค่ะ บัดนี้แต่ต่องวดมานี่มีหยังมาสะกิดที่ว่าปู่ว่าเห็นแต่ว่ายังบ่มั่นใจบ่ปู่มันเป็นจังไดที่ว่าเพิ่นมาสะกิดแหน่จักหน่อยว่า มันสิมาลักษณะนี้จังซี่นะปู่
เด้อ23 23ไว้เผยเด้อเดียว
ค่ะบ่มีคล้ายๆกับว่ามีมาจากไสปู่เป็นสูตรหรือว่ามีคนมากระซิบหรือว่า
บ่มีกระซิบบ่มีหยังฝันซื่อๆนี่ล่ะนอนหลายฝันหลายซื่อ
นอนหลายฝันหลาย
นอนหลายฝันหลาย
นอนหลายนอนนี่หลับไปปู่นอนนี่
นอนนี่หลับแล้ว
หลับแล้วค่อยฝันเนาะปู่เนาะ
เออ
ปู่ว่านอนหลับแล้วค่อยฝัน
นอนหลาย นอนหลายฝันหลายเตอปู่
แม่นนอนหน่อยฝันหน่อยบ่นอนซะเลยก็บ่ฝันเด้
อันตอนนอนนี่ได้ผูกไว้จังซี่บ่ปู่หรือว่าปล่อยมันลอยไปตามธรรมดาเลย
ผูกไว้คือกัน
บ่
เออพอตื่นขึ้นมามันจากตะเวนออกมันสิเป็นตะเวนตก จากตะเวนตกมันสิเป็นทิศเหนือทิศใต้ไป
มันสิหลงทิศแม่นบ่ปู่
เอ้าลุกขึ้นมาปั๊บก้าวขานี่ปั๊บก้าวทวนลงไปได้จังได๋มันพากินน่ะเฮาต้อง
มันสิบ่อยู่หม่องเก่าแม่นบ่ปู่
โอ้ยขึ้นมาทางนี้ก็คักว่าสั่นก้าวลงไปปั๊บปุ๋มลงกลางพุ่น
ทวนเลยติปู่
ไหวให้ก็ เทวดาปีนแม่ก็เท่าสู้สู้คนแล้ว
เอาบัดสิบ่วางซั่นเด้ปู่พูนเพิ่นบ่เพิ่นบ้านอนชั่วเด้อปู่
ไอ้ก็เทวดาปีนแม่ก็เท่าสู้สู้คนแล้วร้องเมืองเสร็จแล้ว
ค่ะ ตกน้ำท่วมนั่นติปู่
ตกเมืองกระรุ่งกระลาดทวนเลยเนาะ
หุบสบงบ่ทันแน่ๆแม่นบ่ปู่คันหลง
ตก ตกกลางสาทวนหมดแล้ว
ค่ะ
เคยขึ้นทางนี้นะบ่ล้มเปลี่ยนทางสาบาทนี่
โอ้ก็เลยได้ผูกไว้เนาะที่มา
เออ
ว่าย
ที่ไปนี่ปู่
แม่นมาผูกบ่ได้แล้วลงทางขึ้นเลยแล้ว
ค่ะ
จ้า
มันเป็นไข่นะเว้ย
สิว่าบัดสิได้ว่าบัดสิว่าปู่กลางแพหลงทางโตนน้ำสิว่าได้เนาะปู่เนาะ
6 เมตร 7 เมตรบ่ได้
อืม
สองมือแม่โค
ค่ะปาด
อืม ฟังคักๆเด้อพี่น้อง6 เมตร 7 เมตรเด้อพี่น้องเด้อ
สองมือแม่โคเจกลางแท้
ค่ะ
จ้า
อยู่นี่ขนาดอยู่นี่หาออกมาบ้านนึงนี่ท่วมหัวเย็นมือนี่
อืม
ค่ะโอ้บ่ธรรมดาเนาะปู่
แต่ว่าเดียวนี่หาออกมาว่าเดียวท่วมหัวนี่
ค่ะ
มันสั้นจริงๆก็สิเลยสั้นจังซี่เลยนี่
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นสั้นคักนั่น
อืม
ค่ะ
ท่วมหัวเรียบเลยนี่
ค่ะ
ค่ะปู่ อืม
อืม
กลางแท้ไม่ไผย่อๆว่าแต่ฟังบ่ แทบสิบ่ถึงเลยจน
ค่ะ
14 เมตร13
อืม
14 เมตรนี่ล่ะ
จ้าปู
โอ้ 13 14 เมตรเนาะปู่เนาะ
แม่น
13 14 เมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาได้ตรงกลางๆหั่นเนาะ โอ้บ่มันธรรมดาเนี่ยนี่ปู่คันบ่แม่นนักว่ายน้ำนี่มันว่ายบ่รอดได้นี่เนาะปู่เนาะ
เออ
อืมสูงที่ลี่เล่นบ่พ่อ
อืม สั้นเลยติเหรอ
อืมค่ะ
อืม
โอ้แสดงว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่อนปู่เฮาอยู่เนาะค่ะปู่เพิ่นก็สายปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อบัดนี้สำหรับ แนวดีๆฝากตอนเนาะค่ะอ๋อ
เดี๋ยว เด้อ
ฮะว่างไหนปู่
เอาให้
อืม ให้พรมัน
โชคให้ลาภให้หมานให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ FC ที่ไอ้ส่งเจ้าตุปัจจัย ไทยทานไม่ปูกระไรให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ค่ะ
คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปเหนือไปใต้ออกตัวยังไงก็ให้ปลอดภัย ไปยังไงก็ไม่มีคนหักคนหอม มีการ ธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมื้อนึงข้างหน้าเด้ออ้าวสา
ส
ส
ธุ
าธ
าธุุ
ปู่
มาสวยก็สิ
23เจอกันไหมเนาะปู่ค่ะ
แม่นผู้ใด
มันนี่เบอร์ส้น
มาคนก็อยากหยังปู่โอ้ยมันบอกบ่ได้โยมแต่ว่าเปลี่ยนพี่เนี่ยเรามักลาบมักต้มเด้อสนุกเตี้ยๆแล้ว